สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่เก่งสิเปรียบเทียบข้าวให้เบิ่ง อ่า อันตัวนี้แม่ใหญ่เก่งหุงแล้วเด้อพี่น้องนี่เด้อนี่ เบิ่งสิให้เบิ่งมันแดดแล้วมันแสงมันยากพี่น้อง พู้นอันนี้ควันหุ่นๆอยู่พี่น้อง ร้อนๆอยู่เลย โอ้ยหอมมากหอมมาก นี่อันอันนี้หุงแล้วนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้หอมสยามเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้หุงแล้วตัวเนี่ย อันนี้สิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า มะลิ มะลิกับหอมสยามนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาว่าถ้วยใดเป็นหอมสยามถ้วยใดเป็นมะลิเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ถ้วยที่หนึ่ง อันนี้ถ้วยที่สองพี่น้องคิดว่าตัวใดเอาอืม เม็ดมันจะจะคล้ายกันคันคันบ่บอกนี่ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องค่ะ โตตัวนี้ อันที่หนึ่งนี่ เป็นข้าวหอมสยามค่ะพี่น้อง ตัวที่สองนี่เป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งก่อน เป็นโรงสีบ้านๆเด้อพี่น้อง เป็นโรงสีบ้านเฮานี่ล่ะบ่ได้ขัดอืมปานใดแล้วก็บ่ได้ เอ่อแบบว่าขัดที่หนึ่งแหมบ่ได้เฮ็ดแบบซั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ หอมสยาม มะลิ ตัวนี้มะลิ อืม เปรียบเทียบเม็ดแล้วเบิ่งเอาว่า คือกันบ่ว่ามันเป็นแบบใดให้เบิ่งเคียงเคียงกัน อืม เสียงจักสิได้ส่ำใดเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาตัดสินใจเอา เออ ให้เบิ่งนี่ล่ะเม็ดของเขา อันนี้เป็นเม็ดข้าวสาร บัดทีนี้มาเบิ่งอันนี้พี่น้องคะนี่ ใจเบิ่งแบบเปิดฝาร้อนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เปิดฝาร้อนๆเลยนี่ สิพาชิมให้เบิ่งนี่ นุ่ม เห็นควันบ่พี่น้องเห็นควันบ่ เอ้ยหอมเตะดังเลยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวแบบผักพึ่งนี่พี่น้องคะโอ้ยได้ปลาแดกหมกตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่โอ้ยเบิ่งแหน่อันจับกล้องเอาพี่น้องคะแดดมันส่องบัดนี้มันก็เลยอั่นเบิ่งบ่อันนี้เนาะจักสิเห็นหุ่งบ่เห็นหุ่งล่ะ นี่แม่เก่งสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ตัวนี้ใหม่ๆอยู่นี่ เบิ่งสิซิมให้เบิ่งนี่บุ้ยได้ช้อนทองอย่างดีพี่น้องค่ะ แต่ว่าแม่ใหญ่เก่งกินแล้วล่ะว่า แต่ว่าอยากเอามาให้เบิ่งว่าแม่ใหญ่เก่งนี่ได้หุงแล้วได้นึ่งกินแล้ว อืมนุ่มพี่น้อง นุ่มหอมอ่อนๆหอมใบเตยพี่น้องคะ อืมจักว่าเห็นบ่เห็นเด้อนี่เด้อ อ่อนนุ่มพี่น้องค่ะ กินแล้วสิติดใจเด้ เห็นบ่ อ่ะๆชัดๆใส่เสียงเด้อ อืมให้เบิ่ง ข้าวหอมสยามพี่น้องค่ะ เขาสิเป็น นึบๆ อืม ใส่มือกินแหมพี่น้องจ้า อืม แล้วก็อันหมกปลาแดกใส่ใบตองหอมๆแหมพี่น้อง โอ้ยแล้วเบิ่งเด้อ แซ่บ ก็แซ่บคือกันพี่น้องคือกันกับมะลินั่นล่ะเรื่องหอมเขาก็หอมคือกัน อืม เพียงแต่เขาเป็น อั่น ข้าวที่ทางเลือกแหมบ่แม่นว่าอันใดอันหนึ่งบ่ดีเด้อพี่น้อง มันก็ดีทุกสายพันธุ์นั่นแหละ อันนี้เพียงเราเรามา มาแบบว่าอยากให้แบบ ทดสอบเบิ่ง เป็นทางเลือก แม่ใหญ่เก่งบ่ได้ว่าอันนั้นดี อันนั้นบ่ดี อันนี้บ่ดีจั่งซี้แหม พูดถึงว่าเขาก็ดีทุกอย่างล่ะสายพันธุ์เขาน่ะพี่น้อง อืมคุณของแม่โพสพเนาะ อืม นึบๆ อ่อนนุ่ม อืมให้กินแล้วพี่น้องค่ะ อืม เบิ่งโลดเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว อืมให้เบิ่งนี่กล่องแม่ใหญ่เก่งเด้อ มีแต่ผู้จกเด้ อันนี้ก็ไว้ให้แม่จก อืม อันนี้ก็เอาไปนาพี่น้อง โอ้ย มาเหลือหน่อยแท้ละเบิ่งแหน่ แซ่บหลายข้าวเหนียวก็พอข้าวเหนียว เบิ่งแหน่โอ้ย อืมกล่องก็งามงามเด้พี่น้อง กล่องสานไม้ไผ่ อันนี้ก็หม้อข้าวหอมสยามเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นแล้วนี่แม่ใหญ่เก่งเปรียบเทียบให้แล้ว เด้อเบิ่งเอาชัดๆเปรียบเทียบเลยว่า มันคือกันบ่ หอมสยาม มะลิ เบิ่งดีๆว่าใดถั่วใดมะลิ อันใดหอมสยามเบิ่งออกบ่ อืม อันนี้เพิ่นน้อยเสียงเพิ่นเลยบ่ได้พี่น้องอันนี้เพิ่นหลาย จั่งซั้นล่ะพี่น้องคะแม่ใหญ่เก่งเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อ อืมนี่ สวยบ่ กินแซ่บกินดีพี่น้องหอมอ่อนๆจ้ะ นิ่ม ออกจะหนึบหนับนึบๆนิดนึงแซ่บ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ผู้ที่ยังอ่าลังเลอยู่แม่ใหญ่เก่งพร้อมแล้วเด้อนั่นเฮ็ดให้เบิ่งนั่นนี่ล่ะแม่ใหญ่เก่งพร้อมแล้วผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมแล้วล่ะแต่ว่าหั้งเกี่ยวก็บ่ทันได้แล้วดอกบางสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ